บ้านนี้มีเราสองคนเจ้าเหมียวแสนซนเจ้ามังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ
นี่ทุกคน ดวงจันทร์เมื่อคืนกลมโตสวยมากเลยเนาะ ฉันอยากไปดวงจันทร์จัง มีใครจะช่วยฉันทำจรวดไปดวงจันทร์บ้าง
ดีดี ฉันก็อยากไปดวงจันทร์มานานแล้วล่ะ
เมียวบนดวงจันทร์จะมีปลาให้เหมียวกินไหมนะ
แต่ฉันว่ามันต้องไม่ง่ายแน่ๆเลยนะ
งั้นเดี๋ยวหลังอาหารเรามาลองทำจรวดกันนะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย แก้ว เธอว่าจะต้องสร้างให้ใหญ่สักแค่ไหนดีล่ะ
นั่นน่ะสินะ
อย่าลืมมุมอาหารแมวด้วยนะ
พวกน้ำดื่มด้วย อ้อ ห้องน้ำด้วยนะ
ฉันว่าก่อนที่จะทำจรวดขนาดใหญ่ๆเรามาลองทำต้นแบบขนาดเล็กๆกันก่อนมา
ก็ดีเหมือนกันนะแกน เธอว่าจะใช้ได้จริงๆเหรอแกน
ฉันว่าใช้ระบบความดันนี่แหละดีแล้ว เพราะจะใช้ไฟเย็นหรือประทัดจุดก็คงไม่มีแรงดันพอ เอาล่ะ พร้อมจะทดลองปล่อยจรวดต้นแบบแล้วนะ
ไม่เอาเหมียวไม่พร้อมใจร้ายกันทั้งนั้น <laughs> เหมียวไม่ยอมเป็นหนูทดลองด้วย
เอาน่าเหมียว เธอน่ะตัวเล็กสุด แล้วก็ไม่กลัวความสูง เราแค่ต้องการทดสอบดูเท่านั้น อีกอย่างถ้ามีอะไร คุณมังกรก็บินขึ้นไปช่วยได้ทันหรอก
อะ ความดันได้ที่แล้วล่ะ เอาล่ะ ทุกคนเตรียมตัว
ว่าเรายังควบคุมทิศทางจรวดได้ไม่ดีล่ะ
ต่อให้ฉันควบคุมทิศทางได้ เราคงไม่มีเงินพอที่จะสร้างจรวดที่มีแรงดันสูงๆที่จะไปพ้นจากแรงดึงดูดของโลกได้จริงๆหรอก
เฮ้อ นั่นน่ะสินะ น่าเสียดายจริงๆ
เหมียว สูงจังช่วยเอาเหมียวลงด้วย